คุณผู้ชมครับกลางดึกเมื่อคืนนี้มีเหตุน่าตกใจเกิดขึ้นวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีไม่มีใครไม่รู้จักนะครับวัดดังมากของพระพยอมกัลยาโนล่าสุดเมื่อคืนนี้เกิดเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นแล้วเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด3ศพ3ศพเป็นเด็กหมดเลยนะครับอายุ11ปี2คนเป็นแฝดกันแล้วอีก1คนอายุ9ปีคุณผู้ชมทั้งหมดนี้เป็นเด็กชายนะครับไฟไหม้ที่กุฏิในวัดสวนแก้วห่างจากซุ้มวัดไปประมาณสัก500เมตรเท่านั้นเอง ศพทั้ง3ศพกองกันอยู่แบบนี้ด้านในคุณผู้ชมเป็นเด็กหมดเลยแล้วมีการจับมือกอดกันด้วยพอเจ้าหน้าที่ไปถึงยังไม่สามารถเข้าไปด้านในได้ด้านนอกเหมือนมีเหล็กดัดแล้วก็มีแม่กุญแจอยู่ต้องใช้เครื่องตัดถ่างเข้าไปข้างในนะครับคุณผู้ชมไปเจอเด็กที่เสียชีวิตทั้งหมด3คนนอนเรียงกันมีบาดแผลถูกไฟไหม้ตามร่างกายทั้งหมด สอบถามเจ้าหน้าที่ไม่มีใครทราบว่าเด็กทั้ง3คนมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเพราะเขาบอกว่าเป็นกุฏิร้างสำหรับที่จะรองรับ พระภิกษุหรือว่าสามเณรที่จะมาบวชภาคฤดูร้อนแต่ปรากฏว่าเด็กทั้ง3คนเข้าไปอยู่ในนี้มีคนที่ให้ข้อมูลครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกุฏิเนี้ยเป็นช่วงที่เด็ก2คนที่เป็นเด็กแฝดเขามาอาศัยอยู่ที่วัดพอดีปรากฏว่ามีการให้เข้ามาพักอาศัยที่นี่แล้วก่อนที่จะเกิดเหตุมีเด็กอีก3คนเข้ามาเล่นด้วยรวมเป็น5แต่ว่าก่อนจะเกิดเหตุ เด็ก3คน อยู่ที่นี่เพียงลำพังเพราะกลับไปแล้ว2คนคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ต้องนำเครื่องตัดถ่างมากว่าจะเจอร่างกว่าจะเอาร่างออกมาก็ล่อไปเกือบ 2:00 ของเช้าวันนี้นะครับคุณผู้ชมทั้ง3เนี่ยผิวหนังไหม้เกรียมผิวหนังหลุดลอกแล้วบางรายก็มีน้ำลายฟูมปากด้วยเอาศพมาชันสูตรคุณผู้ชมเป็นเด็กหมดเลยไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะตอนนี้ไฟฟ้าลัดวงจรหรืออย่างไรยังไม่ทราบนะครับล่าสุดเช้าวันนี้คุณผู้ชมครับเราเดินทางไปที่วัดสวนแก้วนะครับปรากฏว่าวันนี้ก็มีหน่วยงานหลายพื้นที่ลงพื้นที่มาตรวจสอบปรากฏว่าเราไปเจอย่าของเด็กแฝดด้วยนะครับนางสาวจำลองอินยาศรีเขาทำอาชีพก่อสร้างพอมาถึงเนี่ยเห็นสภาพไฟไหม้กุฏิที่เกิดขึ้นแล้วก็เห็นสภาพร่างของหลานย่าเขากอดคอกับญาติญาติแล้วก็ร้องไห้ด้วยครับ
ให้เขาเรียนหน่อย บังคับด้วยนะบังคับให้เขามาเรียนนะเนี่ย เขาอยู่ก็เฉยๆไม่มีความรู้อะไรกะว่างั้น
ตั้งแต่มานี่จะเห็นเขาแล้วไม่เห็นนะ
ยายแล้วโรงเรียนราชมงคล โรงเรียนราชมงคล
ก็เขามาเรียนหนังสือ บวชแล้ว พอบวชได้บวชแล้วก็ สึกแล้ว
คุณผู้ชมครับนางสาวจำลองเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าน้องแฝด2คนนี้ก่อนหน้านี้เขามาเรียนช่วงฤดูร้อนตอนปิดเทอมแล้วก็สึกออกไปเคยมาบวชและรอบหนึ่งแต่ปรากฏว่าย่าบอกว่าครอบครัวมีปัญหากันก็เลยขอให้หลานกลับมาอยู่ที่นี่อีกสักแป๊บหนึ่งพระพยอมท่านเมตตานะครับให้หลานได้บวชเรียนที่นี่แต่ปรากฏว่ามาเกิดเหตุแบบนี้ก่อนทุกคนตกใจมากเมื่อคืนพอได้รู้ข่าวว่าวัดสวนแก้วไฟไหม้ หลานทั้งสองคนเนี่ย ย่าเขาบอกว่าเขาเลี้ยงมาอย่างดีแล้วก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยหลานคนโตเคยพูดว่าหนูรักม้าที่สุดในโลกเลยพร้อมกับร้องไห้ด้วยก่อนหน้านี้ที่ต้องมาอยู่ที่นี่เพียงลำพังสองคนพี่น้อง
เขามาเรียนหนังสือ
อืม
บวชแล้วพอบวชได้บวชแล้วก็สึกแล้วก็ ให้เรียนหนังสืออยากให้เขามีความรู้
อืมแล้วพ่อแม่น้องเขาไปไหนคะ
เขาก็แยกกัน
อืมแยกจากกันใช่ไหม
จ้ะแยกตั้งแต่เล็กๆแล้ว แต่ยังไม่เคยเห็นหน้าพ่อเขาเป็นยังไง
อืม อืมแล้วตอนนี้แม่เขาอยู่ไหนรู้ทราบข่าวหรือยังคะ
แม่เขากำลังเดินทางมาจ้ะ
อืมแล้วตอนที่คุณย่าใช่ไหมคะ
จ้ะเป็นย่าทวดอ่ะเป็นทวดเขา
คุณย่า อ๋อเป็นย่าทวดเป็นทวด
มันก็ตกใจก็ว่ามันน่าจะเป็นไปได้ ใช่ไหม มันก็ไม่น่าเป็นไปได้ ก็เราก็อยู่เพื่อเขาสองคนเนี่ย ก็เขามาเรียน
โอ้ยคุณผู้ชมครับแล้วเราเจอกับน้าของแฝดทั้งคู่เป็นญาติอีกคนนึงนะฮะที่วันนี้ก็มาแล้วก็ร้องห่มร้องไห้เหมือนกันคุณน้า ธนพัฒน์สิริสมบัติแกเล่าให้ฟังแบบนี้ที่เด็กทั้งคู่เนี่ยเด็กแฝดเนี่ยนะมาอยู่ที่กุฏิเนี่ยคือจริงๆก่อนหน้านี้2 เดือนเคยบวชสามเณรที่นี่แล้วก็เคยอยู่ที่กุฏิแห่งนี้พอสึกออกไปครอบครัวก็อยากให้ศึกษาเล่าเรียนทั้งเรียนหนังสือแล้วก็เรียนธรรมะอยู่ที่วัดสวนแก้วให้หลวงพ่อพระพยอมกัลยาโนได้ขัดเกลาบ่มเพาะนิสัย
ค่ะ
ก็เลยอยู่กลับมานอนที่วัดที่กุฏิแห่งนี้เหมือนเดิมเพราะมันเป็นความคุ้นเคยเหมือนตอนที่ยังบวชเป็นสามเณรอยู่
ครับ
แล้วที่มันมีกระแสข่าวบอกว่า ทางวัดเนี่ยล็อกกุฏิจากด้านนอกเด็กเข้าไปอยู่ข้างในแล้วไม่รู้ก็เลยหนีออกมาไม่ได้ แล้วก็ถูกไฟคลอกเสียชีวิตคือคุณธนพัฒน์ก็ยืนยันนะว่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงนะเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าไฟฟ้าลัดวงจรเท่านั้นเองเมื่อเหตุการณ์มันผ่านไปแล้วเนี่ยหลานก็เสียชีวิตไปแล้วย้อนเวลากลับมาไม่ได้ก็คงต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ซึ่งล่าสุดคุณผู้ชมครับถ้าลองดูลักษณะของกุฏินะฮะเขาบอกว่ากุฏิอันเนี้ยมันเป็นกุฏิไม้
ครับ
แล้วโครงเนี่ยเป็นโครงเหล็กมุงด้วยหลังคากระเบื้องเพราะฉะนั้น เบื้องต้นจากการตรวจสอบนะฮะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรก่อนแล้วกระแสไฟฟ้าเนี่ยลั่นเปรี้ยๆๆเข้ามาที่โครงเหล็ก
อืม
แล้วเกิดไฟไหม้ตามมาเด็กทั้ง3คนพยายามจะหนีแต่มือไปจับโครงเหล็กของตัวกุฏิ ก็เลยถูกไฟช็อตแล้วก็ถูกไฟคลอกซ้ำ เลยเป็นภาพลักษณะที่หงิกงอนอนกอดกันอยู่ในกุฏิ แต่เรื่องนี้รอผลการสอบสวนที่ชัดเจนอีกทีซึ่งทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนนทบุรีทางหัวหน้าสำนักงานก็ลงมาพูดคุยกับไวยาวัจกรวัดนะฮะแล้วก็ให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นบอกว่าเด็กๆเนี่ยปกติเขาจะนอนที่กุฏิที่นี่แหละช่วงเย็นก็จะวิ่งเล่นกันในวัดปีนเล่นกันคือทุกคนตอนช่วงค่ำเมื่อวานไปเวียนเทียนทำบุญด้านหน้ากันหมดเลยไม่มีผู้ใหญ่ที่มาสังเกตเห็นความผิดปกติตั้งแต่เรื่องไฟฟ้าลัดวงจร แต่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจะมีการตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็รอให้พระอาจารย์พยอมกัลยาโนเนี่ยท่านแถลงข่าวอีกทีหนึ่งเพื่อความชัดเจนว่าสาเหตุที่มาที่ไปไฟไหม้เกิดจากอะไรทำไมเด็กทั้ง3คนถึงมานอนเล่นอยู่ในกุฏิแห่งนี้นะฮะ
อืม ค่ะเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในคืนวันพระใหญ่แล้วคนไปเวียนเทียนกันในช่วงกลางคืนด้วย
โอ้และนี่ก็เป็นภาพที่พระอาจารย์พยอมท่านก็มาดู
ค่ะ
จุดเกิดเหตุด้วยตัวเองคือท่านก็เสียใจเนาะ
อืม
ครับผม
ว่าไม่คิดว่าจะมีเด็กวัดเนี่ยแล้วต้องมาเสียชีวิตในวัดของท่านแบบนี้
ค่ะ สรุปแล้วก็ไม่เกี่ยวกับการเวียนเทียนนะคะเป็นเรื่องของไฟฟ้าระบบไฟ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ รางวัลใหญ่รออยู่นะครับ